Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะแม่มดหายไป เกือบ2 วันเพื่อนโอ้ย I'm so sorry นะคะช่วงนี้ มีปาร์ตี้ มีกินเลี้ยง มีงาน งานบุญงานกฐินนะคะ <laughs> หลายงานมากเลยแม่มดออกงานบ่อยมากงานกลางวันเอ่ยงานกลางคืนเอ่ยมันก็เลยไม่มีเวลาได้อ่านแล้วพอดีแม่มดเนี่ยกำลังจะย้ายที่พักด้วยนะคะจะกลับไปอยู่บ้านของตัวเองแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้น <laughs> เข้าเรื่องเลย นะเพื่อนๆรออยู่ มาสแกนจิตสแกนใจเขาหน่อยสิตอนนี้เขาคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงเขากำลังคิดรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของแม่มดอยู่ นะคะ โอเค ให้เพื่อนๆเลือกเหมือนเดิมอีกแล้ว นะ สาธุสาธุสาธุกองที่1ออกมาเอง โอ้ยออกมา2กองเลยกองที่1รูปนี้ค่ะ ว้าว กองที่2รูปนี้ แล้วก็กองที่3รูปนี้ค่ะ กองที่4รูปนี้ กองที่1นะคะ กองที่2ค่ะ กองที่3แล้วก็กองที่4เลือกภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาที่เพื่อนๆรู้สึกชอบเลยนะคะ เลือกได้ยัง1 2 3กองที่1กองที่1รูปนี้เขาคนนั้นตอนนี้กำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆอยู่เขาปุ้นจะไม่เช็คพลังงานของความสัมพันธ์นะคะเช็คความรู้สึกของเขาเลยนะคะ โอเคเนาะเพื่อนเนาะ โอเคขอบคุณที่เพื่อนสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่1แล้วก็เขาคนนั้นนะ กำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดอยู่นะคะกำลังคิดรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดอยู่ในเวลานี้ตอนนี้ โอ้โห ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์อะมันเหนื่อย มันพัฒนาการได้ยากแล้วมันเหนื่อย เขาพยายาม ไม่สนใจนะแต่ก็สนใจ แอบสืบแอบส่องไม่ว่าเพื่อนๆจะโพสอะไรลงไปก็ตามตอนนี้เขาส่องเพื่อนหนักมาก นะคะเขาอยากรู้ว่าเพื่อนโพสอะไรทำอะไรอยู่ในเวลานี้ในสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาอยากจะมาขอโอกาส อยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆอยากเข้ามาขอโอกาสสำหรับบางคู่บางกรณีที่เข้ามาดูถ้าคุณทะเลาะกันอยู่ในเวลานี้เขาอยากเข้ามาขอโทษ อยากเข้ามา ขอโอกาสได้ไหม อย่าเพิ่งตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไหมนะคะเขากลัวเพื่อนๆแบบใจแข็งไม่เอาเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะเขารู้สึกอบอุ่น อยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกอบอุ่นผูกพันเหมือนคนในครอบครัวเขาอยากถึงขั้นอยากจะคบกันอยู่ด้วยกันเนี่ยจนถึงแบบ มีช่วงดีๆอยู่กันแต่งงานแบบดูแลกันไปเลยในความรู้สึกของเขา พวกคุณสองคนมีความเป็นแบบ โซเมท เขาคนนี้ที่เพื่อนมาถามถึงอ่ะเขาคิดว่าเพื่อนอ่ะเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วย นะคะเขาคิดว่าเพื่อนเป็นเนื้อคู่ของเขาดูสิ ราชินีดาบกับราชาดาบ ออกมาคู่กัน เขาคิดว่าคุณคือโซเมทของเขาคือเนื้อคู่ของเขา นะคะ ในเวลานี้คุณอาจจะเล่นแง่เล่นงอนกันอยู่นะคะถ้าดาบออกมาแบบนี้คือคนนึงอาจจะแบบตัดความสัมพันธ์แล้วอีกคนนึงอาจจะพูดจาไม่ดีจนทำให้อีกคนนึงต้องตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่มีความรู้สึกอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขากำลังสืบลังสองเพื่อนหนักมากในเวลานี้นะโอเคสำหรับคนกองที่1ประมาณนี้แล้วกันนะคะไปต่อที่คนกองที่2รูปนี้ค่ะ เขาผู้มีสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะเขาคนนั้นกำลังคิดยังไงกับเพื่อนๆของแม่มดอยู่กำลังรู้สึกกำลังคิดอะไร อยู่ ในเวลานี้ <laughs> คิดอะไรจ๊ะ ว้าว เขาคิดว่าคุณคือคนในครอบครัวของเขา เขารู้สึกผูกพันคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนอบอุ่นคุณเป็นคนในครอบครัว ของเขาเขาอยากได้คุณเข้ามาเป็นคนในครอบครัว เขาอยากพูดคุยแต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกเขามีความเขินความอายเขานิ่งไหมเพื่อนเพื่อนนิ่งใส่เขาหรือไม่เขาก็นิ่งใส่เพื่อนในเวลานี้นะ เขาเหมือนแค่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมที่จะสารภาพรัก ที่จะได้บอกว่า รัก แค่ไหน อยากจะเข้ามาสารภาพรักคนที่คุณมาถามถึงนะเขารักคุณเขาอยากจะเข้ามาสารภาพรักเขารู้สึกว่าคุณอบอุ่นคุณใจดีคุณเป็นคนที่แบบเหมาะที่จะเข้ามาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขาแต่ตอนนี้เขายังไม่กล้า ที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกแต่เขาแค่รอจังหวะที่มันดีๆเวลาที่มันเหมาะสมที่จะเข้ามาบอกว่า ฉันรักคุณผมรักคุณ นะคะ ในเวลานี้นะสิ่งที่เขาคิดกับคุณ นะเพื่อนๆที่เข้ามาถามถึงคนกองที่2ไปกันเร็วๆต่อไปคนกองที่3ค่ะลูกนี้ โอ้ยแม่มดนอนน้อย อ่ะก็ผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกคนกองที่3นะคะ และก็เขาคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงขอบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นขอเปิดจิตเปิดใจเขาคนนั้นนะคะกำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดในเวลานี้ คนกองที่3เขาคิดอะไรกับเพื่อนๆของแม่มดอยู่คะ กำลังรู้สึกแบบไหนกำลังอ๋อ ฮีฮี ฮูฮู เขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เพิ่งเดินหันหลังให้กันไหม ไม่ว่าจะเดินหันหลังให้กันหรือว่าจะเพิ่งตัดจบกันมาก็ตามเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอยากจะกลับเข้ามาเพราะเหมือนตอนนี้เขาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เขาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะใช้คำพูดแบบไหนเพื่อคุยกับเพื่อนเพื่อติดต่อสื่อสารกับเพื่อน นะคะเพราะเพื่อนอ่ะเป็นเดอะซันของเขาอ่ะคือแสงสว่างคือสิ่งที่ดีคือสิ่งเป็นคนน่ารักเป็นคนมีคุณค่าเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีมากๆนะ เขาอยากจะมาบอกว่าเขาอยากจะชัดเจนอ่ะ เขาอยากจะบอกรัก เขาไม่อยากเป็นอิสระแล้วเขาไม่อยากโสดแล้วในเวลานี้เขาอยากจะกลับเข้ามาอยากเข้ามาหา ไม่ว่าแต่ในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันหนัก มันยาก พวกคุณสองคนมีอีโก้กันไหมเขาก็อาจจะไม่พูดคุณก็อาจจะไม่พูดต่างคนต่างไม่พูดอ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันยากที่จะพัฒนาในความคิดของเขานะยากที่จะพัฒนาแต่เขาก็มีความตั้งใจที่แบบว่าอยากจะ พูด อยากจะพูดอยากจะคุยอยากติดต่อสื่อสารตอนนี้เขากำลังพิจารณา คิดอยู่ว่าจะพูดยังไงดีจะสื่อสารยังไงให้เพื่อนเข้าใจให้เพื่อนกลับมาเป็นคนรักของเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะคนคนนี้นะเขาคิดอยู่ว่าเขากำลังวางแผนที่จะพูดคุยกับเพื่อนติดต่อกับเพื่อนนะในเวลานี้คือเขาไม่อยากเป็นอิสระแล้วแล้วเขาไม่อยากให้เพื่อนโสดด้วย ประมาณนี้ค่ะคนกองที่2นะคะคุณอาจจะมีคนกำลัง มาสารภาพรักกับคุณนะเอ้ยคนกองที่3โอเคต่อไปที่คนกองที่4ค่ะกองสุดท้ายเขาปุ้นไปเร็วไหมเขาปุ้น มีภารกิจต่อแต่ว่าแบบห่างคลิปไปนานก็เลยอยากอ่ะ สาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนที่เข้ามาเลือกคนกองที่4ด้วยละกันนะคะขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเขาคนนั้นที่มีบุญสัมพันธ์กับ เพื่อนๆและก็แม่มด ขอถามถึงเขาหน่อยนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงคิดยังไงกับเพื่อนของแม่มดนะคะ รู้สึกยังไงคิดยังไงอยู่คะ ว้าว ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ คือเขาอยาก มีการอยากพบเจอค่ะ อยากให้เพื่อนมาหาเขา อยากมีช่วงเวลาที่แบบสนุกสนานด้วยกัน มีปาร์ตี้กัน อาจจะเป็น คนที่อาจจะเคยดื่มด้วยกัน เคยอยู่ในสังคม อยู่ในแบบแวดวงเดียวกันที่แบบมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เคยนั่ง drink นั่งดื่มด้วยกันไหมอะไรแบบเนี้ย เหมือนมีการตัดจบกันมาแล้วปะ ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเขาคิดว่า มันจบแล้วใช่ไหม ความรักครั้งเนี้ย มันจบแล้วมันขาดแล้วใช่ปะ มันจะไม่มีต่อแล้วใช่ไหม เขารู้สึกเป็นห่วง เขารู้สึกห่วงใยเขายังรู้สึกแบบ ยังหวงแหนในความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไม่อยากปล่อย นะคะ ยังไม่อยากปล่อยให้เพื่อนไปไหน ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าแบบ ทำเพื่อนเจ็บ เพื่อนก็ทำให้เขาเจ็บ จนเขารู้สึกว่าแบบว่าต้องปล่อยแล้วอ่ะ มันต้องปล่อย มันเหมือนไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ปะ มันอาจจะเป็นในกรณีของแบบความรักแบบหนุ่มสาวแบบเพื่อนกันไหม แล้วมันมีการ ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อ ในความคิดของเขาคือเขาไม่รู้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปยังไง เพราะมันจบไปแล้ว จบแล้ว จบแล้วต่างคนต่างเจ็บ จบแบบเขาคิดว่ามันจบชัวร์ๆอะเอากองนี้อะ คนกองที่สี่คิดว่า คิดอย่างกับเพื่อนเขาคิดว่าความสัมพันธ์เพื่อนกับเขาจบแล้ว มันไม่มีการพัฒนากันต่อ แต่เขาแค่คิดถึงอยากเจอ อยากให้เพื่อนมาหาเขาอยากเจออยากมีช่วงเวลาที่แบบว่าเนี่ย ได้แบบมีช่วงเวลาเฉลิมฉลองด้วยกันได้มีเวลาแบบได้กินข้าวด้วยกัน ได้เจอกันในกลุ่มเพื่อนได้สังสรรค์กันบ้างอะไรเงี้ย แต่ในใจของเขาคือมีความรู้สึกอยากเจอแต่ว่ามันจบแล้ว เขาคิดว่ามันคงจบแล้วจริงๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ประมาณนั้นนะคะ อ่าฮะ energy ประมาณนี้นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ไม่ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ไปเลือกกองอื่น เอ้ยนะคะมันเป็นเพียงพลังงานโดยรวมนะเพื่อนนะอย่าเอาไปตัดสินชีวิตตัวเองทั้งชีวิตนะคะลูฟี่ดื้อเพื่อนลูฟี่ดื้อโอเคสำหรับวันนี้แม่มดเขาเป็นคนต้องล่ำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีสุขความสุขไม่มากกันน้อยนะคะ นะคะบ๊ายบายค่ะ บายเด้อ